สวัสดีครับทุกคน The Frank นะครับผมวันนี้นะครับเราจะมาทำสิบอันดับมอนสเตอร์ที่ดีที่สุดของเฮียวริวคิรินะครับใครที่ชอบ Dungeon World หรือ Legend World นะครับหรือใครชอบมิเซเลียก็ไม่ควรพลาดคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเราก็คัดมันมาอย่างดีเลยนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าสิบอันดับมอนสเตอร์ที่ดีที่สุดของเฮียวริวคิรินะครับจะมีตัวอะไรกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย
เฮียวริวคิริเขาเป็นเพื่อนร่วมชั้นของมิคาโดะกาโอ ส่วนตัวจริงของเขาก็คือราชันวารีสามเขามิเซเลียนเอง ที่ใช้ชีวิตมานับพันปีนะครับ โดยการกลายเป็นมนุษย์นะครับ แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ตามช่วงเวลาต่างๆนั่นเองนะครับผม deck ของคิริเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงแรกเนี่ยเขาจะใช้ Danger World ก่อนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปใช้ Legend World นะครับ แล้วจบด้วย Dungeon World นั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงซีซั่นหลังๆเนี่ยก็จะเป็น Dungeon World ผสม Legend World นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า สิบ อันดับมอนสเตอร์ที่ดีที่สุดของ เฮียวริวคิริเนี่ยมีตัวอะไรกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับที่ สิบ Armor Knight Asmodai ไซส์หนึ่ง Power ห้าพัน Defense หนึ่งพัน มี สอง Critical Call Cost คือนำมอนสเตอร์ Armor Knight ในสนามเราหนึ่งใบลงช่อง drop และจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อเข้าสู่สนามทำลายมอนสเตอร์ในช่องซ้ายและขวาของคู่แข่ง Armor Knight Asmodai ปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight ตอนที่ สามสิบสี่ เป็นร่างของ Asmodai ที่อยู่ใน Dungeon World นั่นเองนะครับ เป็นร่างที่คิริเนี่ยขอร้องให้ Asmodai มาอยู่ใน deck ของตัวเองนั่นเอง Asmodai ร่างนี้นะครับก็มีความสามารถที่ค่อนข้างโหดเลย ก็คือสามารถทำลายมอนสเตอร์ในช่องซ้ายและขวาของคู่แข่งได้เลย ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะครับ call cost ก็ไม่หนักมากนะครับจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็ทำลายมอน Armor Knight ของเราหนึ่งใบนั่นเองนะครับผม ใครที่เล่นเปิดกลางอย่าง Dragon World เนี่ยก็ค่อนข้างเจ็บหนักทีเดียวเพราะทำลายทั้งมอนสเตอร์ในช่องซ้ายกับขวาเลยนะ ถ้าไม่มี soul guard ก็เละพอสมควรนะครับ ถือว่าเป็นตัวเคลียร์บอร์ดได้ดีมาก ทำให้ Armor Knight Asmodai มาอยู่ที่อันดับที่ สิบ เลย อันดับที่ เก้า อสูรหมาป่าเฟนริวไซส์สาม power หมื่น defense เจ็ดพัน มี หก critical call cost คือจ่าย ห้า gauge การ์ดนี้จะรับผลของความสามารถของกราฟเนียและสามารถโจมตีได้ อสูรหมาป่าเฟนริวปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight ตอนที่ สามสิบแปด เป็นหมาป่าที่มีถึง หก critical เลยนะครับ call cost คือจ่าย ห้า gauge แต่จะมี combo ก็คือเราจะติดตั้งเกฟนิวลงไป แล้วก็ใช้เบฟเฟนกันเพื่อทำลายเกฟนิวเพื่อสามารถ call เฟนริวโดยไม่ต้องจ่าย gauge นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็น combo ที่ต้องรำพอสมควรเพื่อ call โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost นะครับผม แล้วก็มีถึง หก critical เลย แล้วก็เอาไปต่อ combo กับพวกแร็กนาร็อกอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อสามารถโจมตีให้เข้าได้แน่นอนนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่มี critical ค่อนข้างสูง แต่ว่าต้องมีการ์ดเวทมนต์กับการ์ดเวทเซตในการรำค่อนข้างเยอะนะครับผมถึงจะตีเข้าให้ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ถือว่าเป็นตัวที่ power กับ critical ก็เวอร์อยู่ดีนะครับทำให้อสูรหมาป่าเฟนริวมาอยู่ที่อันดับที่ เก้า เลย อันดับที่ แปด ดาบน้ำแข็งโจ๊กเกอร์ ไซส์ศูนย์ power หกพัน defense สามพัน มีสอง critical call cost คือจ่าย สาม gauge เมื่อการ์ดนี้ถูกทิ้งจากมือสามารถจ่าย หนึ่ง gauge เพื่อ call การ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ได้ ดาบน้ำแข็งโจ๊กเกอร์หรือ Ice Blade Joker ปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight ตอนที่ สามสิบเก้า เป็น buddy monster ของเฮียวริวคิริแล้วก็เป็นผู้ติดตามของราชันวารีสามเขามิเซเลียด้วย ก็จะคอยดูแลคิริและปกป้องคิริมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลย ตัวของ Ice Blade Joker เนี่ยก็จะเป็น monster ของ Legend World นั่นเองนะครับผม ก็จะมีความสามารถในการเมื่อถูกทิ้งจากมือเนี่ยสามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ call การ์ดนี้โดยไม่ต้องจ่ายค่า cost ได้ จะเอาไป combo กับการ์ดแร็กนาร็อกนะครับ ก็คือจะทำลายการ์ดในมือทุกใบแล้วก็การ์ดในสนามทุกใบนะครับ ก็คือการ์ดนี้จะถูกทิ้งจากมือใช่ไหมแล้วก็สามารถจ่ายหนึ่ง gauge เพื่อ call มาได้ และคือในสนามคู่แข่งนั้นก็คือไม่มีการ์ดในมือ แล้วก็ไม่มีการ์ดในสนามด้วย ก็ไม่สามารถป้องกันการโจมตีของโจ๊กเกอร์ได้แน่นอนนะครับ ก็ถือว่าเป็น combo ที่ต้องล้ำพอสมควรนะครับ เพื่อทำให้โจ๊กเกอร์เนี่ยตีเข้าพลังชีวิตคู่แข่งได้แน่นอนนั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยทำให้ Ice Blade Joker หรือดาบน้ำแข็งโจ๊กเกอร์มาอยู่ที่อันดับที่ แปด เลย อันดับที่ เจ็ด Twin Tail Incubus ไซส์หนึ่ง Power สองพัน Defense หนึ่งพัน มีสอง Critical เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามสามารถจ่ายพลังที่สองหน่วย เพื่อค้นหา mission ในชื่อการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากกองขึ้นมือและสับกองการ์ด Twin Tail Incubus ปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight ร้อยตอนที่ สามสิบเอ็ด เป็น monster ที่เมื่อลงก็คือสามารถจ่ายพลังที่สองหน่วย เพื่อหยิบการ์ดที่ชื่อ mission จากกองขึ้นมือได้เลยนะครับ เราก็จะหยิบ World End ขึ้นมือนั่นเองนะครับผมก็เป็นตัวหาของที่ดีมากเลยนะ เป็นตัวที่เออผมมองว่ามันก็เก่งดีนะครับผมสามารถ search การ์ดที่ต้องการเลยเออเข้าท่าเข้าท่าทำให้ Twin Tail Incubus มาอยู่ที่อันดับที่ เจ็ด เลย อันดับที่ หก ผู้ช่วยราชันวารีสไตล์เบดโจ๊กเกอร์ไซส์ศูนย์ power สามพัน defense สามพัน มีหนึ่ง critical call การ์ดนี้ได้เมื่อมี monster จอมมารในสนามเราเท่านั้น มีความสามารถเมื่อการ์ดนี้โจมตีใส่ monster คู่แข่งที่อยู่ในช่องกลางทำลาย monster นั้น ผู้ช่วยแห่งราชันวารีสไตล์เบดโจ๊กเกอร์ปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight ร้อยตอนที่ สามสิบเอ็ด เป็นร่างที่แท้จริงของโจ๊กเกอร์เอง คือโจ๊กเกอร์เนี่ยร่างจริงของเขาอยู่ Dungeon World นั่นเองนะครับ ส่วนในภาคหนึ่งเนี่ยอยู่ Legend World นะครับ อยู่คนละ World กัน คือโจ๊กเกอร์เนี่ยเป็นผู้ติดตามของมิเซเลียนั่นเองนะครับผมก็จะคอยปกป้องคิริในช่วงเวลาต่างๆนั่นเองนะครับผม ตัวโจ๊กเกอร์ในร่างนี้ก็จะมีความสามารถที่ค่อนข้างโหดเลย คือเมื่อหมดโจมตี monster ในช่องกลางเนี่ยก็จะทำลาย monster นั้นไปเลยนะครับ ไม่สนว่าจะ power defense เท่าไหร่นั่นเองนะครับผม คือตีปุ๊บถูกทำลายปั๊บเลยนะครับ คือ Ancient World นี่คือกรี๊ดแน่นอนนะครับ หรือ deck ไหนที่ต้องปิดกลางเนี่ยก็คือกรี๊ดแน่นอนนะ ถ้าเจอกับสไตล์เบดโจ๊กเกอร์นั่นเองนะครับผม แต่จะ call ได้ก็ต้องมี monster ที่เป็นจอมมารก่อนเท่านั้นนะถึงจะ call ได้นะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งเหมือนกันทำให้ผู้ติดตามแห่งราชันวารีสไตล์เบดโจ๊กเกอร์มาอยู่ที่อันดับที่ หก เลย อันดับที่ ห้ ราชันวารีสามเขามิเซเลียไซส์สอง power หกพัน defense ห้าพัน มีสอง critical เป็น Omni Lord ก็คือสามารถใส่ได้ทุก world นะครับ แต่ถ้าใส่ deck อื่นที่ไม่ใช่ Dungeon World เนี่ยจะใส่ได้แค่ใบเดียวเท่านั้น call cost คือจ่ายสอง gauge และนำการ์ดเวทมนต์ไม่เกินสองใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้ มี Double Attack Soulguard แล้วก็มี Life Link สอง นั่นเอง ราชันวารีสามเขามิซิเลีย ปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight ฮันเดตอนที่ ยี่สิบแปด เป็นร่างแท้จริงของเฮียวริวคิรินั่นเอง คือคิริเนี่ยเขาไม่ใช่มนุษย์นะครับ แต่เขาเป็น monster เป็นราชันเขานั่นเองนะครับผม ก็คือจะมี skill ค่อนข้างหลายอย่างเหมือนกัน เพราะว่ามี Double Attack มี Soulguard แล้วก็มี Life Link สองนั่นเองนะครับ คือ skill เนี่ยไม่ค่อยสำคัญเท่า combo กับ World End นั่นเอง คือ World End เนี่ยถ้ามีการ์ดใน soul ห้าใบเนี่ยก็จะสามารถใช้ skill ได้ก็คือจะทำลายการ์ดทุกใบในสนามคู่แข่งแล้วทำให้พลังชีพคู่แข่งเหลือเพียงแค่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับผม คือเป็นการ์ดที่ต้อง combo กันนะครับ คือเมื่อโจมตีเนี่ยก็จะทำการ์ดบริสุทธิ์เนี่ยเข้าสู่ soul ของ World End นั่นเองนะ ก็คือเน้นตีเพื่อนำการ์ดเข้าสู่ soul ของ World End ซะมากกว่านะครับ skill ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะ แต่ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนะครับทำให้ราชันวารีสามเขามิเซเลียมาอยู่ที่อันดับที่ห้าเลย อันดับที่สี่ ราชาเลือดแห่งการพิพากษามิเซเลียไซส์สาม power สองหมื่น defense สองหมื่น มีห้า critical การ์ดนี้จะเข้าสู่สนามด้วยความสามารถของ Mission Complete มหาเวทขั้นสูงสุด Apocalypse Day เท่านั้น Counter Act เราสามารถใช้ความสามารถนี้ใน turn ของเราเท่านั้น เราสามารถจ่ายสอง gauge และนำการ์ดมือจากมือหนึ่งใบ ลงช่อง drop เพื่อ stand การ์ดนี้ได้ ใช้ความสามารถนี้ได้เพียงหนึ่ง turn ต่อหนึ่งครั้ง มี skill Penetrate แล้วก็ Life Link สิบ ราชาเลือดแห่งการพิพากษามิเซเลีย ปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight Triple D ตอนที่ สี่สิบสอง ถือว่าเป็นร่างใหม่ของกิริในภาค Triple D เลยนะครับผม เป็นตัวที่ โอ้โห Power Defense แล้วก็ Critical เนี่ยเวอร์มากเลยนะครับ แต่ค่อนข้างจะเรียกยากอยู่เหมือนกันนะครับ เพราะต้องลงจาก Apocalypse Day เท่านั้นนะครับผม มี Power ถึง สองหมื่น Defense ถึง สองหมื่น แล้วก็มีถึง ห้า Critical เลย แล้วก็มี Penetrate ด้วยนะครับ แล้วก็มี Life Link ถึง สิบ หน่วยเลยนะครับ คือถ้าถูกทำลายนี่คือตายแน่นอนนะครับ แต่ skill ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกัน เพราะสามารถจ่ายสอง gauge แล้วก็ทิ้งการ์ดเวทมนต์เพื่อ stand ได้ ก็คือจะตีด้วย Double Attack ถึง สอง ครั้ง ก็คือ ห้า Critical สอง ครั้งก็คือ สิบ Critical เลยนะครับผม คือถ้ากันไม่ได้สักครั้งก็คือเจ็บหนักแน่นอนนะครับ ทำให้ราชาเลือดแห่งการพิพากษามิเซเลียมาอยู่ที่อันดับที่ สี่ เลย อันดับที่ สาม ราชาน้ำแข็งโอเวอร์เทิร์นมิเซเลียไซส์สาม power แปดพัน defense หกพัน มีสอง critical call cost คือนำการ์ดเวทมนต์จากช่อง drop หนึ่งใบเข้า soul และจ่ายสอง gauge Overturn ใช้ใน main phase ของเราเท่านั้น จ่ายสอง gauge ยกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบในสนาม และนำการ์ดทุกใบในสนามและช่อง gauge และช่อง drop กลับเข้ากองการ์ด จากนั้นสับจั่วการ์ดหกใบและชาร์จสอง gauge มี Double Attack Soulguard Life Link สอง ราชาน้ำแข็งโอเวอร์เทิร์นมิเซเลียปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight X ตอนที่ สา สิบเก้า เป็นร่างใหม่ของคิริในภาค X นั่นเองนะครับผม มี skill Overturn ที่โหดมากและทุกวันนี้ก็ยังใส่กันอยู่เลยนะครับ ก็คือสามารถจ่ายสอง gauge นะครับ แล้วก็ยกเลิกความสามารถของการ์ดทุกใบในสนามนะครับ แล้วก็นำการ์ด ในสนาม drop zone และการ์ดในมือเนี่ยสับกลับไปใหม่นะครับ แล้วก็จั่วหกแล้วก็ชาร์จสอง gauge เหมือนเริ่มใหม่ครับ แต่พลังชีวิตไม่ได้ เดินรีเหมือนเหมือนการ์ดนะ เออรีแค่การ์ดในสนามเท่านั้นนะครับผม คือ combo มันก็คือเราสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะใช้การ์ดแบบโปรยทิ้งได้เลยนะครับผมเหลือหนึ่งใบก็ได้นะครับ แล้วค่อยใช้ Overturn ในการรีใหม่นั่นเองนะครับทำให้ เล่นได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เหมือนเหมือนเริ่มใหม่อะครับ เออประมาณนั้นนะครับ คือเก็บหมดนะครับ ใครบอร์ดสวยแค่ไหนก็เก็บได้หมดเลยนะครับผม คือเป็นตัวที่โหดมากเลยและทุกวันนี้ก็ยังใส่กันอยู่เลยนะครับผมทำให้ราชาน้ำแข็ง Overturn มิสเลียมาอยู่ที่อันดับที่สามเลย อันดับที่สอง ราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่ายมิสเลียไซส์สอง power หกพัน defense ห้าพัน มีสอง critical call cost คือนำเวทมนต์สองใบจากช่อง drop เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อเข้าสู่ Final Phase หากในช่อง drop เรามีออมนิลอร์ดสี่ใบหรือมากกว่า stand การ์ดนี้และสามารถโจมตีใน Final Phase ได้ จากนั้นถ้าในช่อง drop เรามีออมนิลอร์ดแปดใบหรือมากกว่า การ์ดนี้จะรับ skill Double Attack มี skill ออมนิลอร์ด Penetrate Move และก็มี Soulguard ราชันเศร้าโศกผู้ต้องเวียนว่ายมิซิเลีย ปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight X All Star ตอนที่ สาม เป็นร่างที่เกือบที่สุดแล้วของมิซิเลียนะครับ ที่มี skill ในการโจมตีค่อนข้างจะหลายครั้งเหมือนกัน เพราะโจมตีใน Battle Phase หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็สามารถโจมตีใน Final Phase มากสุดถึง สอง ครั้งเลยนะครับ ก็คือมี Triple Attack นั่นแหละประมาณนั้นนะครับ แล้วก็มี Move มี Penetrate ด้วยนะครับผม โอ้โห คือครบเครื่องมากนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่ง แต่ในอนิเมะโดนกาโอปาโลสามที โอ้โห เออ เซ็งว่ะ ตีไม่เข้าสักรอบเลย เซ็งมากเลย ทำให้ราชันวารีผู้ต้องเวียนว่ายมิสเลียมาอยู่ที่อันดับที่สองเลย อันดับที่หนึ่ง มังกรน้ำแข็งแห่งการกำเนิดใหม่โลวามิสเลียไซส์สาม power สองหมื่น defense หนึ่งหมื่น มีสอง critical call cost คือ เมื่อ monster ที่ชื่อมิสเลียถูกทำลายสำเร็จนำการ์ดใบนี้เข้าสู่สนาม และนำการ์ดไปสู่เข้า soul และจ่ายสอง gauge มี skill Counter Act เราสามารถเก็บออมนิลอร์ดจาก drop สามใบไปใต้กล่องเพื่อ stand การ์ดนี้ skill ติดตัวออมนิลอร์ด Double Attack Penetrate Soulguard Lifelink ห้า มังกรน้ำแข็งแห่งการกำเนิดใหม่โลวามิซิเลีย ปรากฏตัวใน Future Card Buddyfight X All Star ตอนที่ ห้า เป็นร่างที่เก่งที่สุดของมิซิเลียในอนิเมะและเป็นตัวที่มี skill ค่อนข้างโหดแต่บทไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือเมื่อมิซิเลียถูกทำลายนะครับ สามารถ call การ์ดนี้ได้นะครับ และนำการ์ดไปสู่เข้าสู่ soul ของการ์ดนี้และจ่ายสอง gauge เองนะครับ มี skill ในการเก็บออมนิลอร์ดจาก drop สามใบไว้ใต้กองเพื่อ stand ได้นะครับ คือคือถ้ามีออมนิลอร์ดใน drop เยอะเนี่ย ก็คือก็ stand ตีไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เป็นตัวที่โหดมาก แถม skill ติดตัวก็เยอะมาก มีทั้ง Double Attack มี Penetrate มี Soulguard นะครับผม โอ้โห คือตีให้ตายเลยนะครับแต่อนิเมะบทน้อยมากเลย คือออกมาปุ๊บโดนเบาตบตาย โอ้โหเซ็งมากเลยนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วแหละของมิสเลียเนาะทำให้มังกรน้ำแข็งแห่งการกำเนิดใหม่โลวามิสเลียมาอยู่ที่อันดับที่หนึ่งเลย เป็นยังไงบ้างครับกับ สิบ อันดับมอนสเตอร์ที่ดีที่สุดของเฮียวริวคิรินะครับ ใครที่ชอบตัวไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ หรือคิดว่าตัวไหนต้องติดก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับผม คลิปหน้าเนี่ย สิบ อันดับของ Buddyfight เนี่ย ยังคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดีนะครับ ขอดูยอดวิวของสัปดาห์นี้ก่อนแล้วกัน รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมช่วงนี้ยอดวิวมันตกจังเลยเออ ทั้งที่แบบมันก็ทำเหมือนเหมือนเดิมนะเอองงเหมือนกัน อาจจะหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็กลับไปทำ Vanguard นะครับ ขอดูยอดวิวของสัปดาห์นี้ก่อนนะ เออ ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ผมอาจจะกลับมาทำอีกแน่นอนนะครับผม ขอดูยอดวิวสัปดาห์นี้ก่อน ถ้าดีเดี๋ยวผมทำต่อแน่นอนนะครับผม แต่ถ้าไม่ดีก็ ขอกลับไปทำ Vanguard ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง The Frank ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย